นะครับก่อนอื่นก็ ต้อง ขอแสดงความยินดี กับ แฟนๆปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สามารถ คว้าแชมป์ FA คัพ ฤดูกาล 2023-2024 มาครอง อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เพราะ คู่ชิงชนะเลิศปีนี้ คือ แชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย ติดต่อกันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับถือว่าเป็นชัยชนะ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ สมควรแก่การ ชื่นชมยินดีและก็ ต้องยกให้แหละนะครับจะพูดเป็นอย่างอื่นได้ยังไง <laughs> เกมเมื่อคืนนี้นะครับสารภาพตามตรงนะครับเมื่อคืนนี้ เราก็ ต้องดูแหละนะครับถึงแม้ไม่ใช่ทีม รักทีมชอบ ของเรานะครับแต่ถือว่าเป็นเกม ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับการโคจรมาทำ ศึก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับใน เวอร์ชัน FA คัพประจำปีนี้ถือว่าเป็นการชิง FA คัพ ต่อเนื่องกันเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับโอ้โห ยิ่งใหญ่นะครับคราวที่แล้วปีที่แล้ว เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นฝ่ายคว้าชัย ด้วยสกอร์ 2-1 ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเหลือเชื่อ สกอร์ก็สกอร์เดิมนะครับ2-1 เพียงแต่สลับข้างเป็นฟากฝั่ง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น ผู้ กุมชัยชนะและคว้า โทรฟี่ FA คัพ ฟุตบอลถ้วยรายการที่เก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษ มาครองอย่างยิ่งใหญ่และถือว่าเป็น ราชาแห่ง FA คัพโดยแท้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ถือว่า มี ก็เรียกว่าสถิติ ที่ดีอย่างยิ่งกับถ้วยรายการนี้ คว้าแชมป์มากที่สุด เป็นสมัยที่ จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> จนอยากจะเปลี่ยนชื่อ trophy นี้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด FA คัพไปเสียแล้วนะครับไม่เป็นไรก็ยินดีกับแฟนปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความจริงใจนะ <laughs> ที่สำคัญนะครับโอ้โห แชมป์ FA คัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ส่งผลให้ปีนี้ ปีศาจแดง ปีที่จะพาถึงนี่นะครับฤดูกาลหน้าเนี่ย ก็จะได้ไปเล่นใน ค่ำคืนวันพฤหัส ในศึกยูโรปาลีกนะครับโอ้ได้เดิมทีเนี่ย ห <laughs> มดลุ้นไปแล้วนะครับเพราะว่าจบ พรีเมียร์ลีกในอันดับที่8ของตารางก็ พอ ความหวังสุดท้าย คือแชมป์รายการนี้ แล้วก็ปีศาจแดงก็ไม่ผิดพลาด ไม่ปล่อยให้พลาด คว้าแชมป์มาครอง คว้าสิทธิ์ยูโรปาลีก ในฐานะทีมแชมป์เอฟเอคัพถีบให้โอ้โห สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับอกหัก หล่นไปเล่น คอนเฟอเรนซ์ ลีกนะครับ นะ ก็เนี่ยฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละนะครับเป็น กติกามันจะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มนะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรก็ยินดีกับแฟนปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ผลจากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพมาครองเนี่ยโอ้โห มัน เกิดกระแส เทนฮาก อยู่หรือไป <laughs> โอ้โหนะ คือเดิมเนี่ย จบที่8และถ้าเมื่อคืนนี้ เสียท่าให้กับแมนซิตี้พลาดแชมป์ FA คัพพลาดการไปเล่น รายการใหญ่ในยุโรป เชื่อว่า บอร์ดสโมสรและเจ้าของทีม ปีศาจแดงคงตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับในการที่จะ หาเหตุผลในการ ปลด อีริก เทนฮากนะครับ ซึ่งกระแสมันก็มีมาเรื่อยๆแล้วล่ะนะอันนี้เข้าใจว่าตัวเทนฮากเองก็รู้ดีรู้ตัวดีนะครับเห็นได้จากการสัมภาษณ์นะครับทั้งก่อนและหลังจากที่คว้า แชมป์เมื่อคืนนี้แล้วด้วยนะครับ เอาไงดีเด็กผี <laughs> มันทำใจลำบากนะเข้าใจอันนี้เข้าใจได้ คือสัญญาของอีริก เทนฮากเนี่ยยังไม่หมดนะครับจบมุนปี 2025 นะครับ ถ้าจะแยกทางกันตรงนี้ เอาล่ะมันอาจจะต้องมีการ ชดเชยหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่า ปีศาจแดงก็ต้องไปควานหา ผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่ง โอ้รายชื่อขึ้นมาเป็น นะครับเยอะช่วงนี้กุนซือตกงานกุนซือที่อยากเปลี่ยนงานก็มีเยอะนะครับ แต่นะ เรามุมมองคนนอกเราก็ ไม่ได้มีอะไรเลยความรู้สึกอะไรมากมายมาก คือผลได้ผลเสียอาจจะมีบ้าง <laughs> นิดๆหน่อยๆการที่เทนฮากจะอยู่หรือไปนะครับแต่ว่า มันจะไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ นี่เพิ่งทำทีมคว้าแชมป์ FA ครับ มาครองนะครับ แชมป์ คาราบาวครับ แชมป์ FA ครับ ก็นะคิดได้นะครับแต่ว่าถ้า ปลดเทนฮาก ก็ต้องบอกว่า คุณใจร้ายจริงๆนะครับก็ติดตามนะครับฟุตบอลก็ไม่เป็นไรนะครับเขาตกงานก็หางานใหม่ได้อยู่แล้วอีริคเทนฮากนะครับด้วย ประสบการณ์การ ทำทีมปีศาจแดงแม้ผลงานในลีกอาจจะกระท่อนกระแท่นนะครับแต่การได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคว้าแชมป์ถึง2รายการนะครับในบอลถ้วยในประเทศ ก็ นะ น่าจะหางานได้ไม่ยากแต่ต้องถามใจ บอร์ด ปีศาจแดงนะครับบอร์ดสโมสรปีศาจแดงนะครับและก็แฟนๆเด็กผีนะครับ ถ้าปลดก็ถือว่า ใจร้ายมาก ยินดีกับแฟนปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ ฤดูกาลนี้ พรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอฟเอคัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาราบาวครับ หงแดงลิเวอร์พูล มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันวันนี้ ยินดีกับแฟนปีศาจแดงครับ <sighs>